สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราเจอกับ ผู้หญิงที่เป็นตำนานของเรานะคะ
อืม
คราวนี้เนื่องจากว่าทุกคลิปเนี่ยจะไม่เห็นตัวยุ่งเลย ยุ่งจะให้เห็นแต่แขกรับเชิญ แต่แขกรับเชิญคนนี้บอกว่า
ไม่อยากเห็น
ไม่อยากให้เห็นหน้า ฟังเสียงหัวเราะก็รู้แล้วว่า เป็นตำนานที่เก่าแก่
แก่มาก
<laughs> ไม่รู้ว่าแก่แค่ไหนแต่รู้แต่ว่าได้ฟังตั้งแต่เด็ก
เออ อืมจ้ะ
ๆ ไหนลองฮัลโหลนะคะอันนี้คือแค่เห็นยุ่งแทนแล้วกันนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ ใบ้ให้นิดนึงไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่า ยุ่งเรียกว่าขุนแม่
อืม
ขุนแม่ในวงการของยุ่ง
จ้ะ
เอาตรงๆว่าเป็นไอดอลของยุ่งเลย ตั้งแต่ที่ยุ่งอ่ะ เล่าเท้าความก่อนยุ่งอ่ะยังไม่ได้เข้าวงการพากย์
อ่า
แล้วยุ่งชอบเสียงนี้มาก
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ตั้งแต่ เรื่องที่บอกว่า Love on Diet อ่ะ ที่หลิวเต้าหัวเป็นตัวอ้วน
อ๋อเออ
อ่ะยุ่งไม่รู้ว่าชื่อเรื่องอะไร ยุ่งรู้แต่ชื่อภาษา
comedy เนอะ
ใช่
เออหนังตลก
แล้วก็ ตัวนั้นน่ะ ตัวนางเอกอ่ะ มันน่ารักมาก แล้วยุ่งชอบมาก ยุ่งก็คือยุ่งไม่รู้หรอกว่า คนพากย์เป็นใคร ยุ่งรู้แต่ว่าเป็นพันธมิตรแล้วรู้แต่ว่าคนนี้เป็นนางเอกพันธมิตร
เออ เออ
แล้วยุ่งชอบมาก
เออ เออ
อีกเรื่องหนึ่งที่พากย์เป็นจางป๋อจือ
จางป๋อจื
เรื่อง Fly Me to Polaris ขอเพียง5วันให้ฉันรู้หัวใจเธอซึ่ง
อ เออ หนังรัก
พี่อาจจะจำไม่ได้
ไม่ได้
เชื่อ เพราะว่าตอนแรกคือก่อนที่ยุ่งจะมาเป็นนักพากย์อะยุ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจำหนังที่ตัวเองพากย์ไม่ได้
มันเยอะไงยุ่งนักพากย์แต่ละคนเขาก็พากย์กันแบบว่าเป็นร้อยเป็นพัน
ใช่แต่พอวันหนึ่งยุ่งมาพากย์เอง ยุ่งถึงเข้าใจว่าอ๋อ
ว่าจำไม่ได้หรอก
จำไม่ได้หรอก
ต้องแต่ถ้าเห็นหน้าหนังก็อาจจะคุ้นๆจะจำได้
ใช่ เรื่องนั้นยุ่งก็ชอบมาก และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องอะไรนะ นักเตะเซียวลิมยี่
อ่าอ่า
ที่พากย์เป็นตัวนางเอกเหมือนกันอะ
อ่า
คือยุ่งชอบมากเนี่ย แล้วพอวันหนึ่งอะ ยุ่งรู้ว่าในยุ่งว่าคนน่าจะพอรู้แหละว่าเป็นใคร เอาจริงๆนะเมื่อยมือมากเลย <laughs> ฝึกไบเซ็ปไตรเซ็ปนะแบบจับกล้องเนี่ย
เออ
พอวันหนึ่งอะยุ่งมาเจอตัวจริงอะยุ่งตื่นเต้นมากคือแบบ
เออ เราเจอกันที่ไหนพันธมิตรปะ ใช่ไหมยุ่งเข้าไป พันธมิตรไหม
ใช่ค่ะ แล้วแบบเจออ่ะสรุปเลยแล้วกันนะคะนั่นคือพี่กุ้งโสภิตา
ค่ะ
นะคะ คือยุ่งชอบมาก แล้วบอกว่าพอเจอยุ่งก็แบบโอ้ตื่นเต้นอะคือแบบว่า รู้สึกแบบดีใจที่ได้เจออะคนที่เป็นไอดอลยุ่งนะ ในวงการพากย์ไทยที่เป็นนักพากย์หญิงนะ
เออ อืม
มีหลักๆ2คน
อืม
คือพี่กุ้งกับป้าหนูกรณิกา
อืม อ๋อ
คือ2คนนี้เป็นที่สุดที่ยุ่งชอบเลย
ป้าหนูนี่ก็คือเป็นไอดอลของทั้งวงการอยู่แล้วอืม
ใช่คือแบบสุดยอด อะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้ยุ่งเห็นคนเดินมานั่นน่ะยุ่งต้องไปทำงานกับเขาละ เพิ่งเริ่มสัมภาษณ์เองอะแหนอะไรเนี่ยโมโห เอาอย่างงี้ คือ อยากถามนิดนึงค่ะว่าเนี่ย
ว่า
เจอพี่กุ้งโสภิตานะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นนักพากย์ที่หญิงที่เก่งมาก
ค่ะ
คือเป็นได้ทุกอย่าง คือเป็นบางคนน่ะเขาจะพากย์ตัวสตรองเก่ง
มัน อืม
พากย์ตัวร้ายดีแต่จะพากย์ตัวตะมุตะมิไม่ค่อยเข้า
อ่า อ่าใช่แต่ตะมูตะมิเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้แล้วนะมันแบบเลยวัยแล้วไง
แต่ ใช่แต่หมายความว่าแต่พี่กุ้งอ่ะคือด้วย skill ไง
อ่าใช่ใช่อ่า
คือยุ่งอ่ะยุ่งว่ายุ่งอ่ะดูตรงเนี้ยของพี่กุ้งมาแล้วทุกวันเนี้ยเวลาที่มีภาคตัวตะมุตะมิอ่ะ
เออ
คนเขาจะคิดถึงยุ่ง
อ่า
ยุ่งเอาตรงๆเลยเพราะยุ่งมาได้มาจากพี่กุ้งคือยุ่งดูจริง
จริงเหรออ๋อ
แล้วเรื่องนาเนียหนูชอบมากเป็นแม่มดขาวอ่ะ
อ่า ราชินีหิมะ
เออราชินีโอ้โหแบบ โอ้โหเชื่อไหมตอนนั้นน่ะยุ่งอ่ะซื้อแผ่นเก็บอ่ะ
เออ
ซื้อแผ่นเก็บของพี่กุ้งอ่ะเก็บหมดเลยอ่ะเพื่อที่ยุ่งจะมาศึกษาการพากย์เลยนะเอาจริงๆนี่คือที่บอกว่าเป็นแบบไอดอลยุ่งเลยอ่ะคือแบบยุ่งซื้อแผ่นเก็บแล้วบอก
เออ เออเออ
พยายามพากย์แบบเขาพากย์ยังไงเขาพากย์ได้เหมือนแบบ ตัวละครพูดไทยวะ เออจริงๆนะนี่พี่เป็นไอดอลหนูจริงแล้วแบบ
เออ เออ
ทุกวันนี้ก็เรียกคุณแม่
จ้า <laughs> คุณลูก
mother mother ใช่ใช่แล้วแบบคือชอบมากแล้วแบบว่าเออรู้สึก เออเนี่ยในแบบว่าทุกวันเนี้ยที่เราอะตามรอยเท้ามาเนี่ยนะก็ยังรู้สึกว่าเราก็ยังไปไม่ถึงจุดที่คุณแม่เคยอยู่อะคือแบบ
ไม่หรอกทุกคนทุกคนมันก็จะมีจุดของตัวเอง
อ่า
ทุกคนต้องมีจุดของตัวเอง
เออคือแบบนั่นมากเลยงั้นยุ่งด้วยเวลาที่เรามีน้อยนะคะยุ่งอาจจะถามแบบนิดนึงว่า
อืม
เออ มีพากมาขนาดนั้นมีตัวไหนที่รู้สึกว่า ยาก มาก
หุยทุกตัว
ต้องพูดดังนิดนึงนะคะเพราะว่ามันไกลไกลกล้อง
อืมอืมอยู่ไกลใช่ไหมก็คือ ยากเหรอจริงๆแล้วอ่ะสำหรับพี่นะตัวที่ยากจริงๆเนี่ย คือตัวเรียบ
อ๋อ
ๆอ่ะถ้าตัวละครที่แบบว่าชัด มันอาจจะง่ายสำหรับพี่ไง
อ๋อ
เออถ้าเรียบเนี่ยบางทีมันหรือเราอาจจะเป็นคนคิดเยอะไปไงคือพี่เวลาพากย์มันจะแบบว่า จะคำนวณเยอะแบบว่าตีความแบบ เหมือนกับว่าถ้าเวลายุ่งเห็นพี่มาพากย์เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะ
อ๋อ
ทำอยู่ตลอดทำอยู่ตลอดว่า
คิดตลอด
ใช่ create ตลอดว่าหึไอ้นี่มันต้องยังไงนะไอ้นั่นมันจะขนาดไหนนะ นี่นี่มากไปแบบเฮ้ยอันนี้ไม่น่าจะใช่อย่างนี้นะอะไรเงี้ยจะคิด คิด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 วนวนวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่ตลอดอะไรอย่างนี้อืมนะพอถ้าตัวที่ชัดอะที่
อืม
character ชัดอะมันง่าย
อ๋อเหรอ
อะถ้าตัวเรียบอะเฮ้ย ดารามันเล่นลึกอะมันเล่นลึกเออแล้วเราจะลึกลึกไปถึง
อ๋อ เขาไหม
ทัชทัชเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ามันจะยากนิดนึงตัวเรียบแบบมันจะตีความยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อสำหรับคนอื่นเนี่ยตัวที่สวิงอ่ะอาจจะยาก แบบพี่กุ้งอ่ะอาจจะยาก
เออใช่คือหมายถึงว่าตัวเรียบเนี่ย
อ่ะฮะ
ถ้าภาคแบบเอาแค่ภาคให้เสียงติดเข้าไปเนี่ยมันง่าย
อืม
แต่ว่าสำหรับพี่อะงานสำหรับพี่ก็คือว่าทุกงานเนี่ยพี่ต้องการให้มันแบบ มีจุดที่ดีดขึ้นมาแล้วแบบ ต้องเตะหูสักคำหนึ่ง
อ๋อ
คือหมายว่าคนทั้งโรงเนี่ยแม่งเอาขอทั้งเรื่องเลยขอคำเดียวได้ไหมที่คนเตะหูคำนี้ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบว่าต้องดีดเข้าไปในหูเขาว่า
เหมือนไอ้เรื่องนี้ไงที่
เขาจะจำเราได้
พี่กุ้งไปพากย์กับบอสอะ
อะไรอย่างเงี้ย
ที่ตัวอะไรนะที่มันพูดคำหยาบหยาบอะ
อ่ะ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 
เรียกคำไหนนะคุณแม่
เหี้ยแม่งอะไรเงี้ยเออ
เอออะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เหี้ยแม่ง <laughs> อะไรเงี้ย
<laughs> พูดไหมนี่คือพูดเบาๆนะแต่ทำไมอารมณ์มันท่วมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ เออคือแบบว่า มัน
เออ
หนังแต่ละเรื่องอ่ะนี่คือแบบวิธี การทำงานของพี่นะคือทั้งเรื่องหรือว่าจะกี่ร้อยเรื่องก็แล้วแต่ สมมติปีหนึ่งเนี่ยคุณภาคว่าจะ
อ่ะฮะ
กี่เรื่อง15เรื่อง10เรื่อง100เรื่องอะไรก็แล้วแต่ ไม่คุณอะพากมากี่เรื่องช่างหัวมันแต่มันมีสักเรื่องหนึ่งไหม ที่มันดีดอ้วกออกมาเลย
อืม โห
ดีดพวกออกมา
อันนี้ย้อนไปมองตัวเองก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะว่าอะไรดีดพัววะ
ใช่ไหม นึกออกไหมเอาแค่ปีละเรื่องเนี่ยมันต้องดีดพวกออกมาให้ได้ สองก็คือว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยไม่ว่าคุณจะพากหนึ่งเรื่อง10เรื่องหรือ100เรื่อง
อ๋อ
ขอคำเดียวที่มันดีดกิ๊กเข้าหูเลยเข้าร่องหูคน
แล้ว งั้นงั้นคุณแม่มีละ
มีไหม อืม
ไอ้เรื่องนั่นแหละ
อะไร
ที่มันเป็นแบบคนเข้าไปฮือฮากันอะบอกโอ้โหภาคได้ใจมากนะชื่อเรื่องอะไรนะของบอสฉันจำไม่ได้
อ่า ใช่ เออ Walking อะไร Dead Dead สักอย่างนะ
อ่าอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้เหมือนกันเหมือน
Walking Dead ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
อะไรไม่รู้
อะไร Dead Dead เกี่ยวกับ Dead Dead เนี่ย
อ่าแล้วที่บอกว่าหามมากคำนั้นอ่ะ
อ่า ใช่
เออ
<laughs> ก็คือ
นั่น นั่นคนอื่นอาจจะพูดยากนะคุณแม่พูดสบาย
ซึ่ง ซึ่ง เออซึ่งเป็นตัวละครที่ออกไม่ได้เยอะนะ
อ่าเออแต่คือคนจำแต่มันแบบปึ้ง
อันเนี้ย เออพี่ถึงได้บอกว่าเฮ้ยพี่จะพูดกับนักพากย์ทุกคนว่า อย่าไปแบบบางคนอาจจะน้อยใจบางคนอาจจะเสียใจว่า ทำไมเขาได้รับตัวแบ่งน้อยอะไรเงี้ยนึกออกไหม
อ่า
แต่พี่จะบอกให้ว่าเฮ้ยมึงมันไม่จำเป็น มึงออกแค่ซีนเดียวก็ได้
แต่คนแม่งจำมึงเลย
แต่มึงแบบทำให้ดีดพวกเข้าไปในหูคนดูคนฟังได้ไหมล่ะ
อ่า
ทำได้ไหมล่ะ
อ่า
ถ้าทำไม่ได้นะอย่ามาบ่นว่าต้องผมขอพากเยอะไม่มึงพากซีนเดียวน่ะแล้วมึงทำให้มันดีดเข้าไปในหัวใจของคนดูได้ไหม
โห
ถ้าทำได้นะ เดี๋ยวทุกคนแม่งจะประเคนให้คุณว่าพี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้ไปอีกเพราะอยากให้คุณพากเยอะเพราะคุณพากดีใช่ไหม
อันเนี้ยคืออะไรไหมเป็นอีกอันหนึ่งคือพี่กุ้งอ่ะเวลาเขาพากย์บางทีบางตัวนะในเรื่องนั้นนะเขาเป็นแค่แบบเข้ามาประกอบเองนะ
เออ
พากย์ฉากเดียวนางเอกพระเอกตายห่าหมดเลย <laughs>
มันก็ไม่ขนาดนั้น
คือไม่หมายความว่า
<laughs> มันก็ไม่ขนาดนั้น
คือแบบโอ้โหมาแล้วเด้งปึ้งอย่างเงี้ยยุ่ง
ใช่ใช่
คือเรื่องนั้นแหละมันมีเรื่องหนึ่งอ่ะที่หนูเป็นนางเอกนี่แหละนางเอกที่ตายห่าคือหนูค่ะคือแบบคนอื่นแบบ
เรื่องอะไรวะ
คือพี่มาแล้วแบบปึ้งหนูแบบ คุณโสภิตา ฮัลโหลคุณเป็น support มีคุณฆ่านีร่า
ใช่ใช่ ไม่เราก็ไปตามบทไหม
คุณฆ่านีรมนตาย
เราก็ไปตามบท
คือเราแบบ เอ่มคุณแม่ออกมาพูดไม่กี่ประโยคฆ่ากูตายเรียบเลยค่ะอะไรอย่างนี้
ไม่ แล้วไม่ใช่แค่พี่คนเดียวคือหมายว่านักพากย์อีกหลายคนเหมือนว่าที่รุ่นใหญ่หรือเซเลบนักพากย์หลายๆคนน่ะเขาก็ทำได้มีหลายคนที่ทำได้ไม่ใช่ทำอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อ่า ฮะ ใช่ใช่ใช่ก็คือ
แต่พี่จะบอกนักพากย์รุ่นน้องว่า
หลายคนทำ
อย่าไปแบบว่าอุ้ยอยากพากย์ตัวเด่นๆอยากพากย์ตัวเยอะอยากพากย์พระเอกนางเอก
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะ
อย่าไป ไขว่คว้าแต่จุดนั้น พี่จะพูดให้ฟัง พี่แล้วพี่ยกตัวอย่างหลายครั้งมากเช่นนักเกียง
อืม
นาเล็กดอกคำใต้
อ่าฮะโอ้นี่ตำนานทั้งนั้น
พี่ หนูโรสอะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยวหนูแอบดูนาฬิกาน้องอาจจะต้องไปแล้วอ่ะค่ะ
<laughs> โอเค เนี่ยพี่ยกตัวอย่างอย่างนี้เพราะอะไรอเล็กดอกคำใต้เนี่ยเขาเริ่ม เขาพากย์มานานแล้วแหละแต่ว่าเข้ามาพากย์ในระบบบันทึกเสียงเนี่ยเขามักจะได้เป็นตัวสี่ตัวห้าหรือว่าตัวที่แบบเขาเรียกอะไร
เป็นตัววอลล่าตัวล้อม
เป็นตัวอยู่ มุมจอหรืออะไรอย่างนี้อยู่ตลอด
อ่า
แต่ทำไมทุกวันนี้เขาโดดเด่น
ใช่
เขาเอาจุดที่โดดเด่นของเขาอะขึ้นมาแม้เขาจะอยู่ตัวมุมจอก็ตาม
อืม
นี่ต่างหากที่นักพากย์ทุกคนควรทำ
ใช่ค่ะ
ว่าต้องขุดตัวเองขึ้นมาให้ได้ คืออย่าไปตะเกียกตะกายว่าขอพากย์เยอะๆเออใช่ไม่จำเป็น
ต้องเป็นพระเอกนางเอก อ่าฮะ
ไม่จำเป็นให้พระเอกนางเอกเขาพากย์ไปแล้วขยี้นางเอกให้ได้ขยี้พระเอกให้ได้ทำได้ไหม
อ่า
ถ้าทำได้คุณจะอยู่ในวงการแบบ
โดนขยี้มาแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ขยี้มาแล้ว
<laughs> ไม่
โอเค
เออ
งั้นวันนี้อาจจะแค่กรุบกริบแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่านิรมนต้องเข้าไปทำงานแล้วนะคะ
ถูกค่ะเดี๋ยวก็ต้องไปทำงานเช่นกัน
ก็ เดี๋ยวไว้จะมีภาค2ถ้าเจอคุณแม่อีกนะคะ
อืม
ขอบคุณมากนะคะวันนี้คืออาจจะไม่ให้
ขอบคุณค่ะ
เห็นโฉมหน้าแม่คุณแม่ไม่ยอม
เพราะโสมมาก
เราจำเป็นที่จะต้อง save
<laughs> ถูก
แขกรับเชิญของเรานะถ้าแขกรับเชิญไม่ยินยอมเราก็จะ
นี
ต้องปล่อย
่
เคารพในความคิดของเขา
ค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ค่ะ
mother ของ
ค่ะ
นิรมนค่ะที่จะบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังแบบให้ความเคารพอยู่เสมอ
จ้ะ
เมื่อกี้ก็มาพากย์ให้ก็ใช้งานคุ้มมาก <laughs> ยากมากเดี๋ยวถ้ามีอะไรมีออกแล้วเดี๋ยวจะให้ดูแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นอะไรตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะคะ
ยากมาก เออ
โอเคขอบคุณมากค่ะพี่กุ้ง
จ้า
สวัสดีค่ะไปทำงานแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ไปทำงานสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ